อาจารย์ก็
ใจเลย
วัดดานพระอินทร์นะครับเข้ามา
ใช่
แล้วก็มาแต่งเพลงให้ลุงพลครับ
เอาลุงมา
ฮะ
มีสองเพลงครับ
เข้าห้องน้ำ
เพลงของลุงพลแล้วก็
เข้านี้ไม่เจอกันห้องน้ำเย็นเดียวกัน
อ้อมบุญบ่ อาจารย์อ้อมนู่นบ่
สงสัย
อาจารย์ไม่ออกสื่อค่ะ
จะไม่ออกสื่อ
อาจารย์ไม่ออก
สามสี่ห้าหกเจ็ด
พี่คนหล่อนั่ง
อ่ะลุง
ไอเชิญลุงพลครับ
เอาหนึ่งท่อนท่อนฮุกหนึ่งท่อนนะ
เอาท่อนฮุกก็ได้
ตรงนี้
ครึ่งเดียวนะ ถึงตอนไหนเราบอกนะ
ขึ้นไหนครับ
ค่ะ
ถึงตอนไหนแล้วก็
ซื้อลาเลยวะ
เอาตรงนี้ไงตรงนี้ถึงเป็นตรงนี้นะ
มันเดือลา
เกินว่าเป็นยังไง
เพลงนี้ เพลงนี้ชื่อเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอนะครับ จากปลายปากกาของอาจารย์อนุชานาคศรีทา รอรับชมรับฟังได้เร็วๆนี้นะครับเป็นเวอร์ชันของลุงพลจะมีเวอร์ชันของป้าแตนด้วย มีเวอร์ชันของ หนุ่มด้วย มีเวอร์ชันเป็น featuring กันด้วยนะครับของลุงพล เร็วๆนี้กำลัง จะไปดำเนินการเรื่องทำดนตรีทำ music เอ็ม วี ฝาก แฟนคลับด้วยครับ
ก็ จากลุงพลนะครับ ก็อยากจะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่ติดตามลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ผลงานของ หนุ่มทัศนชัยนะครับ ซึ่งเป็น น้องอีกท่านหนึ่งที่ทางพระ พระอธิการนะครับ พระอธิการอนุชาพระอาจารย์พลนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านก็ได้เลื่อนชั้นมาเป็นพระครูแล้วนะครับ ท่านแต่งเนื้อร้องทำนอง ให้กับลุงพลตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมอบให้หนุ่มทัศนชัยนี่ ได้ขับร้องด้วยนะครับ ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ร่วมกันนะครับ ที่สามารถเอา ไปร้องที่ไหนก็ได้นะครับ ก็ จะมีการ featuring กันด้วยนะครับครับ
featuring กันด้วยครับ
ก็เป็นอ่า cover
ครับ
เป็นของหนุ่มทัศนชัย แล้วก็เป็นของลุงพลเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ลุงพลจะลอง ร้องท่อนฮุกให้ฟังนะครับคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตาม เร็วๆนี้นะครับ
เต็มเพลงเลย
ครับ อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ยหากว่าหากอ้ายคนนี้อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้อลา มันหายไป มันหายไป
ไม่เป็นไร
มันหายแล้วหาย
ยังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเต็มร้อย
เอาเอาอีกรอบก็ได้อีกรอบก็ได้เผื่อซ้ำนะเผื่อตัดต่อนะ เอานี้เดี๋ยวผมเอาเนื้อตัวนี้
เอาเอาร้องจนจบก็ได้ครับ
ได้
อ่ะยังยังไม่ค่อยเต็มร้อยค่ะ สอง
เอฟ ซี บอกว่าขนลุก
อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อายขออีนางเอ๋ย หากว่าหากอายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อลา แค่สิ่งเดียวที่อายขอ เด้อ ลา ขอบคุณครับ
เพราะมากเลย
ก็เดี๋ยวรอฟัง เพลงเต็มนะครับเร็วๆนี้นะครับก็ทางพระอาจารย์ก็ อยากจะให้ลุงพลแล้วก็หนุ่มทัศนชัยนะครับได้ออก เพลงนี้ พร้อมๆกันนะครับแต่ก็ต้องดูที่
ก็ต้องดูที่ สถานการณ์เหตุการณ์ก่อนครับ
ครับ
คือเราเรายังไม่ ไม่ได้ไม่ไม่เอ่อยังไม่เข้าห้องอัด ต้องไปอัดเสียงแล้วก็ไปดูว่าการ featuring กันเราจะร้องท่อนไหนบ้างครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับก็อาจจะเป็น ลุงพลก่อนนะครับที่จะออกเวอร์ชันนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะตามด้วยหนุ่มทัศนชัยนะครับซึ่งเป็นน้องที่ มีบทเพลงเนี้ย ไปไปร้องตามงานแล้วใช่ไหมครับร้องอย่าง ก็ก็มีบ้างนะครับใช่ครับก็คงจะได้มีโอกาส featuring กันแล้วก็ก็ต้องปรึกษาพระอาจารย์ทีว่า พระอาจารย์จะให้ ทัศนชัยเนี่ยร้องท่อนไหนแล้วก็ลุงพลเองก็ร้องท่อนไหนก็ลองติดตามดูนะครับ
ก็มีมีเวอร์ชันของป้าแตน
ครับ ก็จะมีเพลงที่เป็นเนื้อร้องของป้าแตนนะครับเป็น สิ่งเดียวที่น้องขอนะครับก็จะ ก็จะเปลี่ยนแค่ คำว่าอ้ายเป็นน้องนะครับก็จะเป็นเนื้อร้องของป้าแตนเองนะครับครับ แต่ลองลองท่อนก็ได้
ลองสักท่อนนะสักท่อนนะครับ ครับผม
ฟังกีตาร์ไม่เก่งเลยนะเนี่ย
ก็ร้องสดเลย
ร้องสดเลยครับ
ร้องในดอกร้องในดอก
ป้าแตนสู้สู้ ป้าแตนสู้สู้
ป้าแตนก็ท่อน
เอากีตาร์ด้วยสิกีตาร์ด้วยก็ได้
เอานี่เลย ไม่งั้นไม่ก็ เอาท่อนเหมือนกันนี่แหละ
เอากีตาร์ด้วยด้วยดีกว่า
ได้
อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้ออ้าย
สุดยอดยอด
นี่บอกอะไร
ที่ครับ
เอ๊เสียงดีนะ เสียงดีเสียงดีเลย เยี่ยมเลยขอบคุณครับ
ส่วนส่วนป้าแตนเองก็ อาจจะยังไม่ ยังไม่ถนัดเรื่องการร้องเพลงนะครับ ก็ป้าแตนก็
เครื่องละสี่หมื่นเนาะ
ก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ ก็
เขาทำอะไร
ฝากติดตามป้าแตนด้วยนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้บอกว่าเสียงป้าแตนเนี่ย มีโอกาสที่จะร้องเพลงได้ได้ดีกว่านี้นะครับ ได้ดีกว่านี้ครับครับ
เอาไป
ป้าแตนฝากอะไรไหมครับ
ทำ อ๋อนี่ป้าก็คุยลุงซ้อมค่ะ ป้าก็เลยมาขอให้น้องซ้อมด้วย เป็นปัญหาให้เขามานานมาก
น้องน้องชื่ออะไร
น้องหนุ่มค่ะ
หนุ่มอะไรครับ
อะไรเนาะ
หนุ่มทัศนชัย
ทัศนชัย
หนุ่มทัศนชัย
ครับโอเค
เนี่ยน้องก็ซ้อมกับป้านานกว่าลุงอีก
ก็ก็อย่าลืมนะครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับ ท่านใดแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดที่ เคยติดตามผลงานของหนุ่มทัศนชัยนะครับ ซึ่งน้องเป็นหมอลำอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับผม
ครับก็จะมีงานตอนนี้ก็จะมีงาน
มีงานเรื่อยๆครับมีงาน
มีตลอดนะครับ
เรื่อย
เรื่อยๆ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใด คืออยากจะมีแบบเอ่อเซอร์ไพรส์ให้ลุงพลไปขึ้นเวทีด้วยก็ได้นะครับ
ครับ ก็ก็คงจะ
ก็ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับครับ
เพราะว่างานเพลงที่เราจะ
ต่อไปนะคะ
featuring กันก็คงได้ขึ้นเวทีด้วยครับ
ครับ เอฟ ซี